สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่น้ำหนึ่งเปิดใจปิดฉากรักสี่ปีเป็นอีกหนึ่งคนดังในโลกออนไลน์ที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับสำหรับเซียนใบหวยคนดังอย่างแม่น้ำหนึ่งเพราะออกมาให้เลขเด็ดเลขดังอยู่บ่อยครั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็ได้ออกมาประกาศข่าวเศร้าว่าได้เลิกรากับสามีหนุ่มแล้วและจากนี้จะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกสามซึ่งหลังจากที่มีข่าวเลิกออกมาทำให้แฟนๆหลายคนทักไปหาอดีตสามีเพื่อขอให้กลับมาคืนดีงานนี้แม่น้ำหนึ่งจึงได้ออกมาไลฟ์สดเพื่อพูดคุยกับแฟนๆและบอกเล่าให้แฟนๆทราบแล้วว่าที่ผ่านมารักกันมากแต่เลิกกันเพราะความรู้สึกที่สะสมโดยเจ้าตัวได้เผยว่าขอบคุณแล้วก็ขอความกรุณาหลายคนก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ในพื้นที่ของเขาหรือทักไปหาเขาบอกให้เขากลับมาหาหนึ่งหนึ่งจะบอกว่าเขาเป็นคนที่ทำอะไรแล้วเขาจะมีเหตุผลเขาจะหนักแน่นนะคะซึ่งหนึ่งก็คิดว่าทางเส้นนี้หนึ่งกับเขาหนึ่งกับสามีเนี่ยตอนนี้เราถอยกันคนละก้าวนะคะอยู่ในจุดที่หนึ่งเป็นแม่แล้วเขาเป็นพ่อต่างคนต่างเป็นพ่อและแม่ที่ดีของลูกไม่ได้ตัดขาดกันหรือว่าโกรธเกลียดกันแต่แค่ว่าเราก็ยังเป็นแม่ที่ดีของลูกเขาก็ยังเป็นพ่อที่ดีของลูกเราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันนะคะแต่ณวันนี้หนึ่งก็เป็นโสดนะคะเราไม่ได้มีปัญหาอะไรร้ายแรงนะคะแต่เป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่านะคะแต่ว่าหนึ่งยังไหวแน่นอนยังไหวยังสามารถไปต่อกับชีวิตแน่นอนเสียใจในช่วงที่หนึ่งหายไปไม่ได้ไลฟ์ก็เพราะว่าหนึ่งอาจจะกำลังน้อยกับชีวิตอยู่และกลัวว่าจะมาไลฟ์ก็จะร้องไห้อะไรแบบนี้หนึ่งไม่อยากเป็นแบบนั้นแต่ณวันนี้เราเข้มแข็งพอแล้วที่จะออกมาพูดก็พูดเลยเราก็จะไปหย่ากันในอาทิตย์หน้าหนึ่งก็จะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วอยู่กับลูกสามคนก็เป็นคุณแม่ลูกสามแล้วก็ที่ผ่านมาต้องใช้คำว่าเขาเป็นพ่อที่ดีของลูกและเขาเป็นสามีที่ดีของหนึ่งอาจจะมีเรื่องที่เขาทำให้หนึ่งน้อยใจเสียใจตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันแต่หนึ่งก็รักเขามากและเขาก็รักหนึ่งมากเช่นเดียวกันเราเลิกกันด้วยความรักนะคะเราต่างก็รักกันเราไม่ได้เลิกกันด้วยความเกลียดแต่หนึ่งมีสัญญาที่ให้ไว้ต่อกันและต้องทำมันให้ได้นะคะเอาเป็นว่าก็ตามนั้นนะครับทุกคนแม่น้ำหนึ่งก็ออกมาแจ้งแล้วว่าไม่ต้องไปทักหาฝ่ายชายแล้วเพราะเป็นการตัดสินใจที่คิดมาดีแล้วซึ่งการเลิกรากันในครั้งนี้ก็ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรแต่เป็นเรื่องของความรู้สึกที่สะสมมากกว่าท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ